แอบเล่นไปนิดนึงค่ะ อ่าหนูก็มาประกอบร่างหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไร ว่าหนูไม่เคยเล่น นี่เพื่อนใหม่หนูชื่อว่า อืม ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไร ถ้าใครรู้บอกหนูด้วยนะคะ อืม อืมน่าสนใจจัง อืมเจอแล้วแผงฟ้า เออแต่หัวเนาะ หัวอยู่ไหนอะ อืมหัว อืมช่างมันเถอะ แต่ของอย่างเยอะเลยอะ ขายได้อยู่มั้งต้อง ผ่านไปหนึ่งกิโลแล้ว โอ้ไม่นะพระจันทร์แดง ไม่นะถ้าพระจันทร์แดงก็เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนด่ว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 น มานี่ด่วนเลย ไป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 ต้องร้อยถึงเช้าต้องร้อยถึงเช้า นั่นแหละจะได้เช้า ดูเหมือนเชื้อเพลิงทำท่าจะหมด อย่าเพิ่งหมดนะ โอเค ตายแน่เลยเราอะ ไปไปเอาใส่อยู่นี่ ใส่ใส่ใส่แล้วก็ไปไปไป ไป อะไร ตาย ตัวอะไรเนี่ย มาหลังมาหลัง มาหลัง อะไร